สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มียิมโนด่างมาฝากทุกคน สวยไหม นี่คือยิมโนที่อยู่สวนบัสซัมนะคะ สวยจริงๆเลยก็เลยเก็บมาฝากทุกคนค่ะ สวยจริงๆกำลังออกดอกด้วย ยิมโนด่างนะคะทุกคน เป็นแคคตัสสำหรับมือใหม่ค่ะ นี่ก็เป็นแคคตัสอีกสายพันธุ์หนึ่งเหมือนกัน ไม่แน่ใจเลยไม่บอกชื่อดีกว่านะคะ เห็นไหม เขาสวยดีเนาะในการจัดเรียง แล้วก็เอาหินสีขาวมาวางให้ตัด เขาก็เลยดูเด่นเลยค่ะทุกคน แคคตัสหรือกระบองเพชรนะคะ จะชอบแดดจัดๆนะคะ ส่วนใครที่จะอยากเลี้ยงแคคตัสเนี่ย เอาไว้ดูดอกค่ะ เป็นอะไรที่เวลาเขาออกดอกนะ เราจะปลื้มปริ่มมากเลยนะคะทุกคน แคคตัสมีหลายสายพันธุ์จ้า วันนี้เอาความสวยของแคคตัสมาฝากทุกคน สวยงามมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่